สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเนิ่นนานเนิ่นนาน จะได้ไม่ต้องวนเวอร์กันเยอะนะคะโป๊ดไปดูจากช่องอื่นๆ มีคำถามหลากหลายมากมายนะโป๊ดก็หยิบยกมา วันนี้มาคุยกันสักเล็กน้อยละกันโป๊ดไม่รู้แล้วว่าจะจะคุยกี่คำถามนะคำถามแรกนะคะ อาชีพของฝอเนี่ยเป็นอาชีพนี้อาชีพนู้นอาชีพนั้นหลากหลายอาชีพนะ รายได้ดีไหมนะ นี่ก็คือคำถามที่เราสามารถจะหาข้อมูลเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองนะคะทุกคน คุณติดต่อกับผู้ชายทางออนไลน์นะ คุณก็ต้องมีอุปกรณ์อย่างน้อยหนึ่งชิ้น เพราะไม่งั้นแล้วคุณก็จะติดต่อทางอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน หรือใช้แท็บเล็ต หรือใช้แล็ปท็อป หรือใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เราจะหาข้อมูลรายได้ของฝอได้ยังไง ใครที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ ไม่มีความชำนาญ ไม่มีความสันทัด หรือไม่มีความรู้ว่า อ้าว และอินเทอร์เน็ตมันใช้ยังไง ฉันแค่ใช้แชทเป็นเท่านั้น ต้องหัดนะ ต้องหัด ถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลด้วยตัวเอง เห็นด้วยตัวเองนะ ต้องหัดนะคะ คุณก็เอาอาชีพที่คุณได้มานี่แหละ ไป search หานะคะ สมมุติว่าเป็นวิศวกรนะวิศวกรภาษาอังกฤษก็คือ engineer engineer ประเทศอะไร ประเทศฝรั่งเศส สมมุติก็ engineer in France salary แค่นี้คุณจะใส่หน้าใส่หลังได้หมดเลย ไม่ต้องมีแกมมงแกมมาหรอก พอใส่เข้าไป enter ปุ๊บ จะมีข้อมูลขึ้นมาให้คุณดู คือถ้าคุณใส่ไปแล้วแล้วมันไม่มีขึ้น คุณก็สลับคำสลับที่กัน แต่โดยทั่วไปแล้วที่โบ๊ทลองใช้อะวางตรงไหนอะมันก็ขึ้นต้องมีคำว่า salary มีอาชีพ salary แปลว่าเงินเดือนนะคะ แล้วก็มีอาชีพก็คือ engineer หรือ teacher หรือภารโรงภารโรงเขาเรียก custodian หรือ doctor nurse หรืออื่นๆที่เป็นอาชีพที่รายได้จะดีไหมอ่ะของประเทศนั้นก็ใส่ชื่อประเทศ France Italy อิตาลีอ่ะ Italy กับ Italy อื่นๆ ก็ใส่กันไปอาจจะเป็น dancer อ่ะ dancer พอ enter เข้าไปเนี่ย คุณก็จะได้ข้อมูลจำนวนเงินขึ้นมา คุณก็ได้เห็นว่า อ๋อ อาชีพนี้นะ มีรายได้ที่เท่านี้นะ การหาข้อมูลเรื่องรายได้ตามเงินเดือนตามอาชีพนะ เราไม่ได้พูดถึงว่าแล้วเขาจะรวยไม่รวยนะ เพราะว่าการที่เขาจะรวยเรื่องเงินหรือทรัพย์สินเนี่ย มีอย่างอื่นประกอบกันอีกนะ เอาไว้ค่อยพูดอีกหัวข้อหนึ่งอื่นๆนะ คราวนี้อยากรู้ว่าที่ที่เขาอยู่เนี่ยเป็นยังไงสถานที่เนี่ย คือโบนไม่พูดนะว่าคุณจะเจอคนจริง หรือคุณจะเกิดเจอคนหลอกหรือคุณจะเจอสแกมเมอร์ใด ๆ หรือคุณจะไปคุยกับเขาแล้วคุณจะได้ข้อมูลตอนไหนจะถามเขาตอนไหน หรือเขาจะบอกคุณตอนไหน อันนี้ไม่พูดนะ เอาเป็นว่าได้มาแล้วนะอาชีพได้มาแล้ว ที่อยู่ก็รู้แล้วเราก็เอาที่อยู่ของเขาอะใส่เข้าไปนะถ้าเรายังไม่ได้รู้ที่ที่อยู่บ้านเลย เหมือนส่งจดหมายได้เลย ก็ไม่เป็นไรให้ได้ที่อยู่ชื่อเมืองก็ได้เอาชื่อเมืองไปใส่เอาเอาประเทศไปใส่ในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วคุณก็จะได้เห็นว่า อ๋อ เมืองนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันมีรูปภาพให้ดูถ้าฝึกอ่านได้ก็ดีถ้าคุณอ่านภาษาไม่ได้โป๊ดคิดว่าน่าจะมีคนเขียนภาษาไทยให้คุณรู้คร่าวๆบ้างแหละก็ดูไปแล้วถ้าคุณรู้ที่อยู่รู้ถนนเป๊ะๆเลยอ่ะเอาไปใส่ใน Google Maps ใน Google Maps เนี่ยในบ้านเรายังมี จี พี เอส เลยเพราะฉะนั้นป้าโอ๊ตคิดว่านะโป๊ตยังไม่ได้ลองทุกที่หรอกนะคิดว่าใส่ที่อยู่เข้าไปเนี่ยสามารถที่จะเห็นภาพถ่ายดาวเทียมที่มีการบันทึกเอาไว้อะนะใน Google Maps อะจะปัจจุบันไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละที่เขาจะมีการอัปเดตหรือเปล่าอย่างบ้านโบ๊ทเงี้ยตอนที่โบ๊ทมาอยู่ที่นี่สี่ปีแรกก็จะเป็นภาพเก่ามากมีรถคันเก่าจอดอยู่พอโบ๊ทเปลี่ยนรถโบ๊ทก็ search ใหม่ก็ยังมีรถคันเก่าจอดอยู่แต่หลังจากนั้นให้หลังมาประมาณ สองสาม ปีโบ๊ทก็ search ใหม่จากหน้าบ้านโบ๊ทที่ไม่มีสวนก็มีรูปภาพสวนที่โบ๊ทเป็นคนทำอยู่ใน Google Maps อย่างเงี้ยเขาก็มีการอัปเดตอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าจะกี่ปีอันนี้ไม่รู้นะนี่ก็คือการหาข้อมูลเบื้องต้นนะของฝอนะที่เราสงสัยว่าเอ๊ะรายได้เขาจะดีไหมอ่ะอาชีพแบบนี้ทำอะไรอ่ะบางอาชีพอาจจะเจอแบบอาชีพแปลกๆแล้วบอกมาแล้วเราไม่รู้คือเราไม่พูดถึงว่าคนอื่นเขารู้นะเอาตัวเราเป็นหลักนะถ้าเราไม่รู้จักว่าอาชีพนั้นเป็นยังไงอ่ะแล้วคุยกับเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะก็เอาไปหาในอินเทอร์เน็ตนะคะคุณต้องฝึกหัดแล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้อุปกรณ์และอินเทอร์เน็ตให้ได้มากกว่าที่แชทกับผู้ชายนะคุณจะได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นของเขาด้วยตัวเองก่อนที่จะไปถามไปพึ่งพาคนอื่นเพราะว่าคนอื่นน่ะเขาไม่ได้รู้จักผู้ชายของคุณเท่าคุณเพราะคุณเป็นคนคุยไงเขาก็จะบอกได้กว้างๆแต่ถ้าคุณหาข้อมูลด้วยตัวเองได้เนี่ยนะคุณจะเข้าไปลึกไงเพราะคุณจะรู้ว่าเอออันนี้มันใช่ไหมไม่ใช่หรือยังไงแล้วคุณจะได้ดูด้วยว่าคุณพอใจไหมกับสิ่งที่เขาเป็นหรือคุณจะได้พิจารณาว่าเอ๊ะเขาให้ข้อมูลฉันมาแบบนี้แต่สิ่งที่ฉันเจออ่ะมันเป็นแบบนี้มันไม่เหมือนกันนะทำนองนี้แหละแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์นะโป๊ตมีประสบการณ์ด้วยตัวเองเลยแฟนคนก่อนมิเตอร์เนี่ยเขารักโป๊ตจริงแหละอาชีพที่เขาบอกก็จริงแต่สถานภาพเขาบอกอ่ะไม่จริงเขาแต่งงานแล้วแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาแต่งงานเขาบอกว่าโสดแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาทำงานอยู่ที่นี่มีอาชีพนี้ตำแหน่งนี้อันนี้จริงหมดเลยยกเว้นเบอร์โทรศัพท์เขาบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ให้มาเนี่ยเป็นเบอร์บ้านโป๊ก็ใช้เวลาหาข้อมูลข้อมูลไปก็ใช้เวลานะคุณไม่ใช่แป๊บๆหาเจอนะมันใช้เวลามากเพราะว่าเราหาแบบไม่เสียเงินไงเราหาฟรีเราก็ต้องใช้เวลาหาเพราะชื่อชื่อคนหนึ่งคนทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยของฝรั่งอ่ะซ้ำกันมีเยอะแยะเลยที่ไม่ได้เป็นญาติกันแต่ชื่อซ้ำกันนามสกุลซ้ำกันเยอะมากปอโอ๊ตหาจนเจอว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เขาให้อ่ะไม่ใช่เบอร์บ้านแต่เป็นเบอร์ที่ทำงานเขาบอกว่ามันเป็นเบอร์บ้านเพราะอะไรเพื่อก็รู้แล้วว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรปิดบังแน่ๆเลยอ่ะสุดท้ายโป๊ตก็ไปคุยกับเขาเขาก็หาว่าโป๊ตอ่ะไป สืบเหมือนกับแบบส่องเบื้องหลังเขาโป๊นึกถึงแต่ภาษาอังกฤษนะภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะกลายเป็นว่าโป๊ผิดโป๊ก็เลยบอกว่าหรอฉันผิดหรอฉันต้องการที่จะรู้ว่าเธอโกหกฉันไหมเนี่ยฉันผิดเหรอสุดท้ายแล้วอ่ะป้าโอ๊ตเป็นคนถูกเขาอะแหละละอายแล้วโป๊ก็จับได้เลยว่าเขาอ่ะไม่โสดเขามีเมียอยู่แล้วหลังจากนั้นเขาก็แบบอยากจะให้ข้อมูลทุกสิ่งที่โบ๊ทเคยถามแล้วไม่บอกโบ๊ทบอกไม่แล้วมันสายไปแล้วนะนี่ก็มาบอกกล่าวกันไว้นะคะคุณต้องให้เวลากับตัวเองในการหาข้อมูลนะก็ติดต่อคุยไปคบไปแล้วก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆนะคุณจะเจอนะคะคุณอาจจะเจออะไรดีๆก็ได้นะจากที่โบ๊ทเคยเจอมาไงเอาละค่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอคราวหน้าจะมาบอกกล่าวกันอีกในเรื่องที่โบ๊ทคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครบ้างเพราะป้าโอ๊ตก็ใช้วิธีเหล่านี้แหละในการติดต่อกับฝอนะคะจนได้ฝอดีๆหนึ่งคนนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ